สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของน้องโฟกัสจรัสพลสำหรับคลิปนี้น้องโฟกัสมีโพสต์ขอโทษแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านเกี่ยวกับความผิดพลาดทางเทคนิคที่เกิดขึ้นล่าสุดน้องโฟกัสมีโพสต์ไว้ดังนี้ครั้งนี้เครียดมากเลยครับผมต้องขอโทษที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังนะครับแต่ตอนนี้ผมได้โดนบล็อกไลฟ์สดไปแล้วยังไงผมจะพยายามแก้ไขนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รอผมและขอโทษอีกครั้งครับผมเสียใจจริงๆก็เป็นโพสต์ข้อความขอโทษแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะครับมีเสียงคำขอโทษของน้องไม้ฟังด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้โดนแบนไลฟ์สดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนื่องจาก เอ่อมันมีปัญหาเรื่องทางด้านลิขสิทธิ์ครับพอเข้าปี สองพันยี่สิบห้า มาเนี่ยเหมือนลิขสิทธิ์ของทางมันจะเข้มงวดขึ้นทำให้เราร้องเพลงที่เราเคยร้องไม่ได้แล้วนะครับเนาะแล้วเพลงไหนที่ลิขสิทธิ์แรงๆเนาะมันก็ ร้องไม่ได้แล้วนะครับทุกคนต้องขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษทุกคนจริงๆนะครับที่แบบว่าทำให้ทุกคน ผิดหวังนะครับในครั้งนี้ขอโทษมากๆเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยว ในอนาคตเดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มไลฟ์สดนะครับผมเอ่อยังไงก็ฝากแม่ๆติดตามด้วยนะครับทางเรื่องอะไรเดี๋ยวผมแจ้งมาให้ทราบอีกทีนะครับผมขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับมัน พยายามเต็มที่แล้วครับผมผมพยายามมากๆแล้วนะครับก็ ทุกคนทีมงานก็พยายามเต็มที่แล้วเหมือนกันก็ขอขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะมา บอกข่าวอีกทีนะครับผมว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับเดี๋ยวเพราะผมจะพยายาม ทำให้ทุกคน ได้มาดูไลฟ์สดผมอีกครั้งให้ได้ครับผมขอบคุณครับไว้เจอกันนะครับขอโทษจริงๆนะครับขอโทษอีกครั้งนะครับ
และนี่ก็เป็นโพสต์ล่าสุดของน้องโฟกัสจรัสพลที่นำมาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากน้องโฟกัสและขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ